สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำดอกมะลิซ้อนกันนะคะ วิธีทำก็จะเหมือนกันกับการทำดอกมะลิธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มกลีบดอกอีกชั้นหนึ่งเข้าไปค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด4เส้นนะคะ ยาวเส้นละ 115 เซนติเมตร ในคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ตา TW นะคะ เป็นริบบิ้นเนื้อทรายค่ะ อันนี้คือดอกตัวอย่างนะคะ และก็มีเงินเหรียญบาท1เหรียญค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ พับปลายริบบิ้นอีกด้านหนึ่งเข้าหาอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ปลายด้านหนึ่งยาวกว่าอีกด้านหนึ่งประมาณ3เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเรากดบีบพับให้เป็นรอยเลยนะคะ ตรงที่เราพับ แล้วพลิกกลับเอาด้านที่ยาวขึ้นมาไว้ทางด้านบนค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มหยิบจากเส้นที่1กับเส้นที่2มาก่อนนะคะ เราจะเอาเส้นที่1ตั้งไว้ แล้วเอาเส้นที่2มาคล้องเข้ากับเส้นที่1ค่ะ แล้วเอาเส้นที่3มาคล้องเข้ากับเส้นที่2ค่ะ เอาเส้นที่4นะคะ มาคล้องเข้ากับเส้นที่3แล้วดึงให้กระชับเข้าหากันนะคะ ก็จะได้เป็นฐาน4ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการขึ้นฐาน8โดยพับเฉพาะเส้นที่อยู่ทางด้านบนนะคะ เริ่มจากการพับเส้นใกล้ตัวเราก่อนค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ และพับเส้นที่2ทางด้านขวามือขึ้นมาทับเส้นที่1 พับเส้นที่3ลงมาทับเส้นที่2และเส้นที่4เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะพับขึ้นมาทับเส้นที่3และสอดปลายเข้าในช่องของเส้นที่1ค่ะ เสร็จแล้วก็กดบีบพับเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน8แล้วค่ะ จากนั้นเราวางลงเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายในการจับ เราจะเริ่มขึ้นตัวลูกส้มกันนะคะ ก็จะเริ่มจากเส้นใกล้ตัวเราก่อนนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วพับเส้นที่2ทางด้านขวามือขึ้นมาทับเส้นที่1เส้นที่3ขึ้นมาทับเส้นที่2และเส้นที่4ขึ้นมาทับเส้นที่3เป็น4เส้นทับกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ววางเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดลงไปแล้วหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาแทนค่ะ ด้านบนก็จะเป็น4เส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำสลับกันไปแบบนี้นะคะ จนเหลือ4เส้นสุดท้ายค่ะ พอเหลือ4เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็วางเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดลงไปก่อนนะคะ ด้านบนจะเหลือ3เส้น จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมนะคะ เส้นแรกสอดเข้าในห่วงที่1ค่ะ ที่อยู่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราวางลงไปเมื่อกี้นะคะ เส้นที่2ค่ะ สอดเข้าห่วงที่1ลอดผ่านไป2ห่วงเส้นนะคะ และเส้นที่3สอดเข้าห่วงเดิมแล้วลอดผ่านไป3ห่วงเส้นริบบิ้นค่ะ จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นทั้ง8เส้นนะคะ ให้กระชับเข้าหากันค่ะ ดึงให้กระชับเข้าหากันเลยนะคะ ดึงจนได้ส้มมาครึ่งลูกนะคะ หรือจนเรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะทำการพาดผ่านริบบิ้น3เส้นนะคะ เพื่อทำส้มอีกครึ่งลูกให้เต็มลูกนะคะ เริ่มที่เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ เราจะเริ่มที่เส้นนี้นะคะ แล้วนับไปทางด้านซ้ายมือ3เส้น พาดริบบิ้นลงหน้าเส้นที่3เส้นที่2ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ นับมา3เส้นแล้วพาดลงหน้าเส้นที่3ทำมาเรื่อยๆเลยนะคะ จนเหลือ3เส้นนะคะ พอเหลือ3เส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการสอดค่ะ เส้นแรกจับมาแบบนี้นะคะ สอดเข้าในช่องของเส้นที่1นะคะ ที่อยู่ติดกับเส้นสุดท้ายที่เราพาดลงไปค่ะ เส้นที่2นะคะ สอดเข้าที่ช่องเดิมแล้วลอดผ่านไป2เส้นริบบิ้น ปลายริบบิ้นไปออกในช่องที่2นะคะ เส้นที่3สอดเข้าช่องเดิม ปลายริบบิ้นไปออกในช่องที่3ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นส้มเต็มลูกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับเข้าหากันค่ะ เราก็จะทำการใส่เหรียญเข้าไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ โดยการพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็นำเหรียญที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่เข้าไปก่อนเลยค่ะ วิธีการใส่เหรียญนะคะ ก็สอดเข้าไปตามแนวของเส้นริบบิ้นค่ะ จากนั้นเราก็ดึงริบบิ้นให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะทำการขึ้นตัวดอกกันค่ะ จับริบบิ้นดึงขึ้นแบบนี้นะคะ จับยกขึ้นนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นมาเพื่อที่จะสอดนับมา3เส้นค่ะ แล้วมาสอดปลายริบบิ้นลงในช่องของเส้นที่3นะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เราดึงให้พอหลวมๆก่อนค่ะ ยังไม่ต้องดึงกระชับนะคะ เส้นที่2ค่ะ ทำไปทางด้านขวามือนะคะ จับริบบิ้นดึงไปก่อนนะคะ แล้วก็จับพับลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นับมา3เส้นริบบิ้น เส้นที่2คือสอดเรียงกันมาจากเส้นแรกเลยนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เพื่อนๆยังไม่ต้องดึงแน่นมากนะคะ ดึงหลวมๆไว้ก่อน ตอนที่เราจับริบบิ้นสอดนะคะ ให้เราเรียงริบบิ้นของเราไปตามลำดับเส้นไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายในขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ช่องหลังๆก็จะเริ่มสอดยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆดึงแน่นเกินไปก็อาจจะทำให้ไม่เห็นช่องที่เราจะสอดค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ พอเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะ เราก็ไล่ดึงริบบิ้นของเราทีละเส้นนะคะ ดึงเรียงกันไปทีละเส้นเลยนะคะ ตามลำดับที่เราทำสอดไว้ตั้งแต่แรกนะคะ พอดึงกระชับเข้าหากันแล้วนะคะ เราก็จะได้ดอกมะลิน้อยน่ารักน่ารักนะคะ เพื่อนๆดึงแน่นได้ตามความชอบเลยนะคะ ว่าชอบดอกเล็กหรือดอกใหญ่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะพลิกกลับมาทางด้านหลังนะคะ จากนั้นเราจะทำการสอดปลายริบบิ้นเข้าตามแนวนะคะ เริ่มที่เส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ จับริบบิ้นมาแบบนี้แล้วสอดเข้าตามแนวเลยนะคะ ลอดผ่านไป3เส้นริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงแบบนี้ค่ะ ทำจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ สอดตามแนวเส้นริบบิ้นเลยนะคะ ก็จะลอดผ่านไป3เส้นริบบิ้น ปลายริบบิ้นก็คือจะสอดตรงเลยค่ะ สอดให้ครบนะคะทั้ง8เส้นเลย เส้นสุดท้ายค่ะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ ก็ไล่ดึงริบบิ้นของเราให้พอดีกันนะคะ จากนั้นเราก็พลิกกลับมานะคะ เราก็จะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งให้กับดอกมะลิซ้อนของเรานะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นใกล้ตัวเราเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาทางด้านหลังปลายชี้ไปทางด้านขวามือแบบนี้นะคะ จากนั้นบิดปลายริบบิ้นลงอีกครั้งค่ะ และสอดลงหลังเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ จะมีช่องให้สอดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เส้นถัดมานะคะ ก็ทำแบบเดียวกันค่ะ จับริบบิ้นพับมาทางด้านหลังปลายชี้ไปทางด้านขวามือ แล้วสอดลงหลังเส้นที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปจนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ เราก็จะได้เป็นกลีบชั้นที่2ของมะลิค่ะ ก็จะทำให้เราได้เป็นมะลิซ้อนขึ้นมานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะทำดอกมะลิธรรมดานะคะ ก็คือสามารถที่จะตัดริบบิ้นออกได้เลยนะคะ ตัดขั้นตอนที่เราจะทำกลีบชั้นที่2นี้ได้เลยนะคะ โดยไม่ต้องทำกลีบชั้นที่2ค่ะ เมื่อเราสอดกลับมาก็คือเราก็ตัดปลายริบบิ้นออกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะทำให้เป็นมะลิซ้อนนะคะ ก็จะทำกลีบอีกชั้นหนึ่งไปพร้อมกันแบบนี้นะคะ เหลืออีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นสุดท้าย ในคลิปนะคะ ตัวกลีบยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพื่อนๆมีเวลานะคะ ทำให้สวยกว่านี้นะคะ ก็จะได้เป็นดอกมะลิซ้อนแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการสอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ พลิกกลับขึ้นมาทางด้านหลังค่ะ ปลายริบบิ้นที่เหลือเราก็จะทำการสอดเก็บนะคะ โดยการพับริบบิ้นลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ แล้วสอดลงกับเส้นฐานที่อยู่ทางด้านล่างของมันเองเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก็รบกวนเพื่อนๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เราก็จะพยายามนะคะ ทำคลิปในรูปแบบงานประดิษฐ์อื่นๆมาเพื่อมาแชร์กันนะคะ แล้วก็มาทำไปด้วยกันค่ะ ถ้าใครทำเก่งทำคล่องแล้วนะคะ ก็สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้ ทำขายได้นะคะ หรือเอาไว้ใช้ในงานบุญงานบวชก็ได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อมานะคะ ทำเอง ก็สอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกมะลิซ้อนค่ะ ปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราก็ทำการตัดออกได้เลยนะคะ เพื่อนๆที่ทำคล่องแล้วนะคะ สามารถลดริบบิ้นลงได้นะคะ เพื่อให้ประหยัดริบบิ้นมากกว่าเดิมค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เหรียญโปรยทานดอกมะลิซ้อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ